แล้วเขาก็พริบตาปะ
มันกระพริบใช่ป่ะใช่
นับไปเอง เก่งมาก พ่อมีแมวเบงกอลด้วย
ลิงแพนซีนิวมานีนี่ว้าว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 ตัวสองตัว
ตุ๊กแกเขียวยักษ์มาดากัสการ์ อุ้ยแล้วแล้วเขาน่ารักนะเขาเอามือกับเท้าอยู่ด้วยกันอะ
ไอ้ใส่ตูใส่ตูใส่ตู
เต่าดาวพ่อ
งู
อะไรอะไรอะไรงูหลามทอง เห็นไหม เขาลืมตาหรือว่าหลับตาอยู่
ลืมตา
เป็นไงล่ะปล่อยหนอนสู่อิสรภาพ
เห็นไหมลิ้นสีฟ้าลิ้นสีฟ้าจริง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดรัจฉานแปลว่าสัตว์ที่มีร่างกายขนาดกับพื้นโลกยกเว้นมนุษย์
ไอ้ตัวเนี้ย
อ่ะหล่นเธอแย่งกันนี่นะ
หัวหลุดหัวขาด
ดอเออะไร
โดเอโดเด
อืมดอเอดอเด
โดเอโดเน
อืมสวนสัตว์เพื่อนเดรัจฉาน
สัตว์พืชเดรัจฉาน
เข้าชมฟรีสิบโมงถึงกี่โมง
สิบโมงถึงเจ็ด
สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์น
โมง
ห้าโมงเย็นไป
นักแม่
ปิดทุกวันจันทร์ลูกไป
นักแม่
วันนี้วันอะไร
ไม่รู้
วันจันทร์แล้วก็วันอะไร
วันพุธ
จันทร์แล้วก็อะไร
อังคาร
อังคารถูกต้อง
จะดูเครื่องบินนั่นไงเราเห็นชัดๆเลยอ่ะ
โอ้จริงทำไมมันใกล้จังอะ ไปเดินข้างในหน่อย
นี่จับรักแม่
นะครับ โอ้ยอุ้ยนั่นตัวอะไรอะ ตัวเงินตัวทองเหรอ
จระเข้ ตรงเงินตะทอง เราก็เคยมาแล้วเนี่ยใช่ไหม
โอ้กล้วยเต็มเลย
เคยมายังจำไม่ได้แล้วอ่ะ
เราไม่เคยมาเลย
ใช่เราไม่เคยมาเลย
ห้ามสัมผัสสัตว์โดยไม่มีเจ้าหน้าที่ควบคุมห้ามสูบบุหรี่
นี่กินนกแก้ว
อุ้ยนี่นกนกแก้วคอกคาที นกแก้วเรนโบว์นภัส มันมีแค่ตรงนี้แหละมันมีไม่เยอะลูก อุ้ยไม่เคยเห็นนกตัวหัวอย่างนั้นเลยอ่ะสีสวยเนาะ
อัน มันสีตกเลยอ่ะ
เหมือนเขาระบายสีอ่ะ
อ๋อพี่นี่พี่อยู่ข้างในเหรอ
อืมพี่เขาอยู่ข้างในล้างบ่ออยู่ ว่าเขาก็สะอาดอยู่นะ
ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยอ่ะ
อยากได้เสื้อเขาจังเลยอ่ะ
จะไม่มีกลิ่นเหม็นเลยอ่ะใช่ไหม
เอาเดินระวังลูก
ไม่มีกลิ่นเหม็นเลย
เดินลงมาทางนี้
พ่อไม่มีกลิ่นเหม็นเลยอ่ะ ทุกอย่างสะอาดหมดใช่ไหม
อืม นี่
อะไร เตา
เต่าแม่
เตาปักปิด
เต่า เออเหมือนตะภาพเนาะ เขาอ้าปากด้วยอ่ะ
สภาพหรือเปล่า
ขาวจั๊วเลยอ่ะ
แต่แต่แต่ภาพมัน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 จะกระดองใหญ่กว่านี้ไม่ใช่หรอ
กระดองเหมือนเป็นเนื้อเลยเนาะ
เหมือนตะภาพเลยอ่ะ
นกแก้วตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ฮะ ตะภาพเหรอ
ดูดิ
เฮ้ยเขาเพิ่งเห็น
นกตัวใหญ่มากอ่ะอ๋อแต่หางเขาเป็น
เขาเชื่อง
ตัวนี้มัน
สีแดงอ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
เขาเชื่องมากเลยนะ
ขอโทษขอโทษ
เอียงคอดูด้วยนะ
so sorry
จ้าตัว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 นั้น
เฮ้ยเขาบินมาได้นะเนี่ยครับเขาเอียงคอครับระวังครับ
ตัวนี้เข้าแท้
ใช่เดี๋ยวแม่จะพาเดี๋ยวแม่จะพาจอมทัพลงเนี่ย
แม่จับลิงเป็น จับลิงเป็นซีดีบารานีนี่ว้าวว้าวว้าวจะดูนั่นไง
ได้
ใช่
ลิง
ระวังมันลื่นนะลูก
ลิงแพนซีนี่บานานีนี่ว้าวว้าวว้าวใช่ไหม
อืมเฮ้ย พ่อนั่นเต่าจริงเต่าปลอมอ่ะ
เต่าปลอม
อ้าวเหรอ
มันจะ เหมือนเหมือน เหมือนอิตาเลียนเวล็อกเลยอ่ะอันนั้นอ่ะ
ลิงอะเหรอ
ใช่ลิงลิงผสมกล้วยอ่ะใช่ไหมลิงแพนซีนี่บานานีนี่ว้าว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 
โอเค
นี่ก็ลิงแพนซี
ไม่มีสามแม่นึกว่ามีสองตัวเนี่ยมีสามตัว
นี่นี่ ลิงพ่ออีกตัวหนึ่งอ่ะเฮ้ยแม่แล้วเห็นนั่นไหมสีส้ม
เดี๋ยวเราค่อยๆไปดูตรงนู้นลูกอ่ะไปขึ้นไปก่อน
พ่อยังไงสีส้มนั่นอ่ะ
ขึ้นไปก่อนค่อยๆขึ้น
เดี๋ยวต้องสีส้ม
ลิงอะไรนะชื่ออะไรนะ
ลิงลิงแพนซีดีบารานีนี่ว้าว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  เฮ้ย
อ๋อเต่าแม่
โอ้ยอันนี้เต่าจริง เต่าดาวพ่อ
ลิงแพนซีนีมานานีนี
Star Turtle
เยอะด้วยแม่
ดูเต่าดูมีดาวอยู่บนหลังเต่าเห็นเปล่า
ว้าว ว้าวมันคืออะไรอ่ะ
แป๊บนึงใจเย็นใจเย็นไปทีละอย่าง
เต่าดาวใช่ไหมแม่
ใช่บนหลังเขามีดาวเห็นป่ะจอมทัพ ดาวเยอะมากเลยอ่ะ
เห็น ครับ
เจ๋งเนาะ
เต่าดาวเจ๋งอ่ะ
เลี้ยงได้ปะเนี่ย
ได้
พ่อดูข้างบน
โอเคไป
แมวอะไรหนูอะไรไม่รู้อ่ะ หนูนั่นน่ะ
กระรอกเปล่า
อะไรอ่ะจะดูข้างบนหัวแม่ดิอะไรอ่ะ
เขาไม่มีชื่อแม่เนาะ
อุ้ย
เฮ้ยเหมือนเป็นแมวดาวเลยแม่
เขาอือใส่เราได้ปะเนี่ย
เนี่ย
พ่อจะครับโชคดีไหม
แมวดาวหรือแมวเดิน
พ่อจะครับโชคดีไหมแม่อาจารย์หนูโชคดีไหม
ครับ งั้นนำเลย ตรงตรงนี้มีอะไรไก่กุ๊กกุ๊ก
ทำไมอ่ะ ไก่กุ๊กกุ๊ก
ไก่กุ๊กกุ๊ก
ลูกเจี๊ยบ
พ่อมีแมวเบงกอลด้วย
แมวเบงกอลเหรอ
อ๋อก็คือตัวนั้นแหละ
อ๋ออะไรกันใช่ไหมอ๋อแม่เป็นอันนี้เป็นทางเดินเขา
อ๋อ มัน มันไม่ได้ชื่อแมว
เนี่ยค่ะ
cat แม่ก็ว่า
แม่
cat walk คือว่าให้แมวเดิน
เป็นทางเดินแมวใช่ไหม
พ่อเบิ้มดูเขาเลี้ยง
แมวเบงกอล
เขาเขาเลี้ยงกระบองเพชร
คือต้องมีอีกัวน่าแน่เลย
จริงแต่เขาเอาเอาเอาตัวมันไปอาบน้ำหรือเปล่า
แม่ดูแม่แม่เป็นนกจิ๋วแม่หรือว่าไก่ก็ไม่รู้
แม่ว่าไก่เปล่า
ลูกเจี๊ยบ
ไก่แจ้ซาลามอ
ดูตัวนี้ไป
โอ้ย นี่ก็ใกล้เกิน
ว้าว
กัวน่าใช่ไหม
กลัวมันกระเด้งออกมา กลัวมันกระเด้งออกมาใช่ไหม
เราเดินวนซ้ายแล้วกันเนาะ
มันไปตามที่อ่ะมันที่อ่ะ
ปลาคาร์ดิโนเทต้า อุ้ยปลาน่ารักจัง
มันจะดมด้วย เหม็น หอมมากเหมือนเคียวโฮ
นี่ไก่จุก
อุดนี่เจ้าหอมมากเหมือนเคียวโฮอ่ะใช่ไหม
ไก่จุกรู้จักเปล่าจออุ
งอ
จออุอะไร
จออุจอจุก
จออุอะไร
กออุกอกุ
จออุกอจุก
ขอดูหน่อยสิ
จออุกอจุ
ไก่จุก มันจุกตรงหัวใช่ไหมแม่
อุ้ยจริงเขาทาตาสีแดง ขอบตาเขาเป็นสีแดง
โชดมด้วย เหม็นดมด้วย ดมด้วย โอ้ยดม
โอ้ โอ้ my god นี่ตุ๊กแกเหรอเนี่ย
กิ้งก่าเป็นสี
ตุ๊กแกเขียวยักษ์มาดากัสการ์ โอ้ยพ่อดูผิวมันดิ เขาทำป้ายสวยนะจอมทัพดูดิ เนี่ยพ่อเห็นปะ นี่ป้ายข้างบน สวยเนาะ
เขาเพิ่งเห็นเลยเนี่ย
เดรัจฉานแปลว่าสัตว์ที่มีร่างกายขนานกับพื้นโลกยกเว้นมนุษย์ซึ่งมีร่างกายตั้งตรง อ๋อจริงแฮะ
แล้วมีไก่กุ๊กกุ๊กอยู่ในนี้ด้วย
เออเราวนซ้ายลูก
งูเขียวปากจิ้งจก ว่าจะเสียงดังลูก
วิ งูเขียวปากจิ้งจกเหมือนจิ้งจกจริงปะ
ตาเลย
เฮ้ยขนลุก
ทำไมตัวยาวจังอ่ะ
แล้วเขาก็พริบตาปะ เขาก็พริบตาปะ
มันกระพริบใช่ป่ะ ขอพริบตาไหม
พ่อไม่รู้เขาก็พี่ตาบอกนะ
งูไงงู
อะไรอะไรอะไร
งู งู
ระวังนกจิก
ป้าเหมือนกันนะแม่
ครับเขากำลังแผลบๆงูหลามทอง
ตัวใหญ่มากเลยอะ
โอ้ my god อุ้ย
ตัวใหญ่มากเลยแม่
ดูขี้เขาดิ
ไม่ใช่ขี้เปล่าดิน อุ้ยพ่อมาดูทางนี้ดิอุ้ยดูเขี้ยวเขาดีจำท้า
จับขี้เขา หนูเห็นเนี่ยแหลมๆอย่างเงี้ย
ไม่เคยเห็นใกล้ขนาดนี้เลยอ่ะ
แหลมๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไหนเขาดูหน่อย
อืม
ทำไมมันใหญ่จัง วู้
ครับยา
เลยอย่างใหญ่เลย ไม่จ้าเขากินอะไรอ่ะ
เขากินเนื้อเราได้อ่ะ
โอ้
ที่แน่ๆอ่ะ
ย เขากินคนเข้าไปได้แน่นอน
พ่อมันใหญ่ไปปะเนี่ย
แต่เขากินคนเข้าไปได้แน่นอนอ่ะ
คะนี่ตัวอะไร
นั่นคืน
ไม่ใช่
ไม่รู้
เมียอะไร
เมียแค่หางแหวน
เมียแคทเมียแคทเฉยๆนั่นนะมันแรคคูนหางแหวนแท้
บ้านบ้านเขาดีมากเลยนะ
ใจ
อากาศระบายมากเลย
มีที่เดินอีกแล้วพ่อ
ไปดู
เดินไปไหน
มันก็อีกัวน่าแม่ข้างบนอ่ะเห็นปะ
เมียแคทระวังตุ่มน้ำนะ
อืม อืมอืม
ขอดูเมคแค่ก่อน
เมียแคท
นี่แค่คือสัตว์กินเนื้อ ใช่ไหม
ดูก็ยืนดิ
พ่อมีแค่คือสัตว์กินเนื้อ
จริงเหรอ
ใช่ป่ะ
ไม่รู้
มีฟันแหลมอ่ะ
จระเข้ขนาดเล็กที่สุดในโลก
นั่นไง
จระเข้
นั่นไงไม่เห็นเหรอ
เห็น
นั่นไง
เดี๋ยวอ่านชื่อก่อน จระเข้ไคแมนแคระ จระเข้ไคแมนกี่ตัวเนี่ย
สอง
อุ้ยอ๋อมีตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
ใช่ตรงตรงริมขอบนั่นน่ะใช่ไหม
ใช่ ไคแมนแคระนี่ไงอีกัวน่าที่จอมทัพเห็นอะ
มีตัวนี้ตัวหนึ่งตัวที่สี่
อีกัวน่าสีส้มกับสีเขียว
ห้ามเข้า ไป
จระเข้ไทย
นั่นไง นั่นไงข้างล่าง
อุ้ยอ๋อกรงน้องใหญ่อยู่นะพ่อโอ้ยมีสองตัวข้างใน อุ้ยนกออกมาโชว์ตัว นกแว่นสีเทา ดูมือจระเข้ดิ อุ้ยแล้วแล้วเขาน่ารักนะเขาเอามือกับเท้าอยู่ด้วยกันอะ มือเล็กกว่าเท้าเห็นปะ แม่นึกว่ามันเท่ากันมาตลอดนะเนี่ย เอโตเดินไป
เดี๋ยวห้ามโดนดอกไม้นะแม่
โอเค
แต่ห้ามโดนใบไม้นะมีพิษ โอเคไหม
ไม่มีพิษหรอกไม่สัตว์จะอยู่ได้ไงล่ะจ๊ะ
ไม่ใช่
รังนกยักษ์แม่ตรงนี้แม่
ไม่ใช่มันคือด่านอุปสรรคของแม่
แม่ชักเนื้อนกหัวหมอน
เขาปลูกเขาปลูกต้นไม้เยอะดีเนาะ เชิญชมด้านใน อุ้ยนกมานกมาต้อนรับแล้วจอมทัพ
เต่าแม่ตัวจริง แม่จ้าเต่าแม่ตัวจริง เจ้าเต่าแม่ตัวจริงดูดิ
แล้วแม่ อุ้ยขอโทษ ตกใจเหรอ
จับดู
นกอะไรแม่ วิกตอเรียหัวหมอน
อุ้ยอยู่ข้างบนด้วยอ่ะ น่ารักจัง
จับดู
เต่า
เต่าตัวจริงใช่ไหม
อันนี้น่าเหมือนกัน นี่มันจริงวะ อันนี้คือตัวที่มันอยู่บนป้ายปะ
หม่อมมอม
นั่นนี่เต่าจริงเหรอจ๊ะ
เนี่ยขยับหัวได้
ไม่ตอบจริงแม่
เต่าจริงดิ
ของตัวนั้นน่ะเต่าจริง
อุ้ยอันนั้นก็จริงเหรอ
ได้ว่าระวังเขางับนะอย่ามือไปแก้ปาก
งับ
เขาน่าจะอิ่มแล้วแหละแม่ว่า แม่ว่าไปเถอะไปทางนู้นแม่กลัวตัวเงินตัวทองนี่จังเลย
แล้วหนูว่าน้ำตัวตัวนี้ดีกว่า
อ๋อเขาเปิดกรงให้ออกมานะ
เรามาดูเรามาดู
เพราะระวังเหยียบอึเต่านะ เขาเป็นเพื่อนเราเหมือนกันนะเนี่ย ดูแก้มเขาดิ
นกหมอน
น่ารักจังเลยอ่ะอุ๊ย
หน้าปีเกม
มีแหวนตรงเท้าด้วย
เราดู
อุ๊ย เจ้าฮับตาดีมาก แม่นึกว่าก้อนหิน
เอือเอือ
พับเก่งมากเต่าซ่อนให้ตัวนึง พอออกไม่ได้นะพับ พอออกบันได
โอ้ยเบลแล้วไปขอดมหน่อย กลับแล้วเหรอ
อย่างลูกเดินไป
จับ โอ้ยจะด้วยไปเจอ
อุ้ยนี่ไงงูหันมาทางนี้อีกแล้ว ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
กินคนเข้าไปได้เลยเนี่ย
ได้
อะไรนะ
กินคนเข้าไปได้เลยเนี่ย
กินจะพับได้กินแม่ได้เหรอ
ได้ใช่ป่ะ ได้ไหม พ่อกินหนูได้ไหม พ่อกินหนูได้
จะได้นะ
กินแม่ได้ไหม
ได้
กินแม่ได้ด้วย
เมื่อกี้นกพูดเหรอ
แม่ฝั่งนู้นเป็นกระดองเต่าแม่
แม่จ๋า
เฮ้ยเธอพูดเหรอ เธอพูดว่าอะไรอะ
แล้วมันจูบกันนะใช่ไหม
อะไรจ๋าๆนะ อ๋อแล้วก็สงบละ เห็นไหม
แม่จ๋า
อุ้ยตกใจเลย
จิ้งเหลน
จิ้งเหลนลิ้นสีน้ำเงินจริงอะเป่า
ดูเท้าเท้าเขาเล็กจิ๊บ
ไม่รู้จะดูอะไรก่อนดีเลย
แม่จ๋า
เราอย่าเสียงดังลูก
โอ้ยโห
เนี่ยมามาตอนเช้าดีนะงูเลื้อย
นี่อะไรนะแม่
งูหลามบอล
อันนั้นอันอันที่ตัวขยับอยู่ในน้ำนั่นคือไข่ยุงเหรอ
ใช่
ใช่
ลูกน้ำ
งูหลามบอล
แม่งูเห่าไทย
งูเห่าไทยกำลังแลบลิ้นแผลบๆดูดิเขากำลังเลื้อยเลยอ่ะ
ไหนอะ ไหนงูเห่าไทย
มาดูตรงนี้ดิ ข้างในหนึ่งกรงสีดำ
เห็นแล้ว ยังเลื้อยอยู่เลย
อยู่ไหนเนี่ย
แม่นี่งูเหลือม
เวลคาเมเลียนอยู่ไหนอ๋อ
อ๋อนั่นไง
นี่เหมือนในการ์ตูนเลยอะ
มันพรางตัว
กิ้งก่าเปลี่ยนสีเหรอ ใช่ไหม
มีชื่ออยู่นี่นี่ไง
ไม่จ้าไม่จ้า
เวลคาเมเลียน
ฮะอันนี้พี่ท็อปเลี้ยงนะเชื่อไหม
ใช่แม่ก็ว่าคุ้นๆสีมันเหมือนเหมือนเนาะ
ท็อป พี่ท็อปเลี้ยงอ่ะอยากได้อยากเลี้ยงเลยอ่ะมันสนุกอ่ะ
นี่เขาลืมตาหรือว่าหลับตาอยู่เนี่ย
ลืมตา ไม่ตาไปทางไหนก็ได้
นั่นน่ะสิ
ที่ไหนก็ได้ ว่าจับเชื่อไหมเขาพังตัวสี
นกสีเขียวแม่สวยจัง
เอ๊ะเอ๊ะ
ขอดูปลาหน่อย ปลาปอมปลาดัว ปอมปลาดัว เฮ้ยเขาเห็นไหมเนี่ยอันนี้มีอะไร
อบอบอบ ใช่เจ้าอ้อย
ทำไมพ่ออุ้ยเขาเป็นอะไรอ่ะ
เคยเห็นอ้วนดูไอ้ห้อยอย่างเงี้ย
ไอ้ห้อยคืออะไร
ใช่ อ้อย
นี่ไงกบอาร์เจนตินา
อ้อ ใช
อ๋อ่กบมันใช่น้องกบ
อ้อ นึกว่าไอ้อ้อยซะหน่อย
ไอ้ห้อย ระวังนกจิก
หนูไม่กลัวอะไรหรอกฉันไม่ทำโม
แมววิเชียรมาศ
ฉันไม่กลัวอะไรหรอก แม่จั๊บ เหม็น
ไปอยู่ใกล้ๆเขาทำไม
เหม็น
มีกระรอกด้วยจอมทัพเฮ้ยดูดิเขากำลังเกาะฝั่งนี้เลย
ใช่
กระรอกกระรอกสวนเออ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 
ใช่ถูกใช่ แพ้ใคร
กระรอกสวน
กระรอกสวนน่ารักจัง
เหมือนกระรอกแถวบ้านเราไหม
อียักษ์ยุย
อย่าเช็ดเสื้อสิลูก
เซอร์ไม่ใช่
ให้อาหาร หนอนยักษ์นะ
สิ
ลิงเมียแคทไก่นก จิ้งเหลน
เอาแก้วนี้ โอเคไหม
ลิงเมียแคท
ใช่เลยดีเอาไว้
อุ้ยพ่อดูหนอนดิ
เจ้าหนูถือเองเจ้า
กลัวมันคว่ำหมดเลยลูกเดี๋ยวแม่ถือให้ก่อนนะ แม่ขอเดินไปให้เมียแคทข้างในก่อนได้ไหม เฮ้ย
นี่จับ
มาแล้ว
จะเจ้าหนูขอให้ก่อนได้ไหม
มันมีที่ให้ไหม
เจ้าหนูขอให้ก่อนได้ไหมให้ดูนี่แหละตัวนี้มันเป็นแผล น่ากลัว ตัวนี้มันเป็นแผล
นี่ตัวนี้ไม่ได้กิน
แม่แม่อย่าเพิ่งปล่อยลูกอย่าเพิ่งปล่อยนะ
ตัวนี้ไอตัวนี้ เช็คจ๋อเช็คจ๋อ
เฮ้ย ว่าเร็วมากเลยแม่
เช็คจ๋อ
พร้อมหมับเลยอ่ะ
เช็คจ๋อเจ๋งจัด ตาไพ่ตรงนี้ เจ้าตาหนู
เหลือตัวข้างบนนะโอ้เร็วๆเดี๋ยวตัวตัวตัวนั้นมาแย่งเอาเร็วๆรับไปเองเก่งมาก
อืมนั่นแหละ
เดี๋ยวจำได้แค่ขี้เลนเหรอ ใช่ไหม
แม่อยากเห็นไหมเขาเขาเขียนว่าจิ้งเหลนลิ้นสีน้ำเงินแม่อยากเห็นว่ามันสีน้ำเงินจริงไหม
เอ้าไม่บอกอ่ะ มัน
กินใหญ่เลย
อุ๊ยหนอนดิ้น
ให้ใหม่
ให้ให้อันอื่นให้อันอื่นก่อนให้อันอื่นให้อันอื่นพอให้ตัวอื่น ขอดูลิ้นก่อน
มันกินใหญ่เลยแม่ดูดิ
อืม
น่ะสีฟ้าจริง
จริงเหรอแม่ไม่เห็นอ่ะ
มันสีน้ำเงินเหรอใช่ไหม
หนู หนูเห็นหนูเห็น นั่นน่ะเห็นไหม แผลนั่นน่ะ
อ๋อ
นั่นน่ะเห็นไหม เห็นไหมลิ้นสีฟ้าลิ้นสีฟ้าจริง
อ๋อเห็นแล้ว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 สีน้ำเงิน
ใช่ไหม
นั่นไง
ครับลิงมีสามตัวนะบริหารจัดการเอาเองนะ
มาแล้ว
ไปใกล้ๆหน่อยจีขี้ป่ะ
เจ้า เจ้าตัวไหนดีนะ ไอตัวเนี้ย
อ้าวหล่นเธอแย่งกันดีนะ
นี่
อ๋อ
ใครกินอ่ะ
นั่นไงตัวกลาง แต่ถ้าต้องรีบให้ที่เหลือไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแย่งกินหมด เออนั่นแหละ
ใครกิน
เอาตัวเดิมมาเธอไม่ได้นะ
เอา
เธอทำอย่างนี้ได้ยังไง
ตัวนั้นได้กินแล้ว
อืมครบ นั่นครบ
ขอหน่อยอีกตัวหนึ่ง
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วยังไม่หมด
ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย ขอตัวสุดท้ายได้ไหม
ได้อะให้ตัวไหนก็ให้
ตัวสุด
ให้ตัวเล็กเนี่ยตรงตัวเล็กน่าสงสาร
หัวหลุดหัวขาด
แม่เก่งมาก แม่เก่งที่สุด
ไอ้ไม่จ้าผัวค่ะไม่จ้าก็ให้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ แม่ให้ตัวเล็กแม่เก่งที่สุด
นี่เหรอ
แต่เรา
ทับให้ไหมหรือให้แม่ให้
หนูให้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 
สู้เขาไอ้หนู
ตีทิงลีทิงแบมแบมแบม อุ้ย
เก่งมาก นกกินปะ
น่าจะกินนะ เปบูโปบิปิปิเปบูโปบิเปเปเปบาโปโปปิเปบูโป
ครับดูซิมีอะไรมั่ง มีแครอท
นี่
กล้วย
บมแปมมอมมมมมไม่ไม่ไม่มไม่ไม่มตัวนี้ตาบอดตาบอดตาบอด
อุ้ย
ตัวตาบอดแม่เจ้าคือ
เดี๋ยวแม่ให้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 ครบสองตัวก่อน อ้าว
คนอาหารให้เข้ากัน
อ้าว หนอนเดินยัวเยียแล้ว
เดี๋ยวปล่อยมันสู่อิสรภาพใช่ไหม ใช่ไหม
ปล่อยหนอนให้สู่อิสรภาพ โถ
เหลือปล่อย
นั่น
อย่า
เป็นไงล่ะ ปล่อยหนอนสู่อิสรภาพ
สู่อิสรภาพรักใช่ไหม เฮ้อิสรภาพไม่มีจริงแล้ว นั่นไงบินเข้าไปแล้วตัวขาดแล้ว
อีกตัวไม่ได้อ่ะ ตัวสีดำไม่ได้อ่ะ
อยากได้ตัวสีดำเหรอ โอเคจัดให้
โอ้โห
ซิซาโดซิเตเซมามาโตเต ปา ปา สู่อิสรภาพ
แม่ลองให้ดูก่อน
ปล่อยด้านหนูอยากปล่อยสู่อิสรภาพต่อได้ไหม
อ่ะ
จ้าหนูขอปล่อยสู่อิสรภาพตัวเดินตัวหนึ่งใช่ไหม
ให้ให้หมดเลย
อยากได้สู่อิสรภาพตัวหนึ่งได้แม่
อ๋อ ปล่อยไปเถอะ เร็วเร็วเลยนกจิก ให้เขาเร็วเขาหิว
สู่อิสรภาพ
อุ้ย อุ้ยเขาตาดีเหมือนกันเนาะ
หาคนเรนโบว์ไม่ได้ มันกลัวมันกัด
ไม่กัด
มันกลัวมันกัดมันกลัวมันกัด
โอเค เต่าเป็นไรอะ
หาคนเรนโบว์
อุ้ยดูเขาไปกลางปีกสวยจัง
เหลือตัวเดียวแล้ว
สู้เขาตัวสุดท้าย
ตัวสองตัว
หมดแล้ว
ยังยัง
หมดยัง อ้าว
สู้
มา ไปล้างมือตรงนู้นลูก
หมดแล้วยังไม่หมด หมดแล้ว
ไปล้างมือตรงนู้น พาไปล้างมือตรงนู้น
ยังไม่หมดอ่ะแม่
บ๊ายบาย หมดแล้วจ้า
วันเลยโบ เอวซ
เป็นเหมือนไม้กวาด
ไม่ออกเหรอ เธอไม่หมุนมันจะออกไหมล่ะเธอ บ๊ายบาย
สนุกไอ้ใส่ตูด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  ราดราดซอสนม
ช้อนนมกะอะไร
ไม่รู้อะ
กะอะไรน้ำอะไร
น้ำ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 แดง
น้ำแดงใช่
อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแม่ ก็กดไลค์กด subscribe พวกเรานะครับช่องทางสองล้อบ๊ายบายสวัสดีครับ ส่งแม่จ้า
ช่องพวกเราทุกคนนี่แหละ
ไปเยอะแล้วไปแล้วไปเร็วไปเร็วเร็วไป